เริ่มผักก่อนนี่เริ่มผักก่อนแล้วก็ร้องเพลงผักให้ฟังก่อนเราเป็นยัง
เป็นแล้ว
อ่ะเป็นแล้วร้องให้ฟังหน่อยหนึ่งสองหนึ่งสองสาม
กินผักกันเรา พวกเราเป็น เป็นผัก คะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
โอเคเก่งมากตบมือให้ พร้อมแล้วอ่ะมิก้าเอาถั่วใส่เอาช้อนตักนะคะอ่ะถือที่ลูก เออเอาใส่เอาหนูถือใส่ อีอันใส่มาก่อนหนึ่งเอาช่วยกันนะ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว สองมะเขือเทศ
ไป
อ่าแคนใส่อีกเอาอีกช้อนหนึ่ง เออใส่อีกใส่อีกจ้ะ ใส่อีกเอาเอาช่วยกันช่วยกัน เออเอาตามไปจ้ะ อ่ะถึงตรงนี้จ้ะ อ่าเราจะตักใส่ไปในชามแล้ว ไปนั่งรอนั่งรอ ใกล้ๆหน่อยจ้ะ อ่ะไป โอ้โห ตอนนี้เป็นยังไงครับส้มตำ น่านอร่อย เป็นไงบ้างครับมิกกินแล้วเป็นไงบ้างโอ้โห เก่งมากเลยจ้ะโอ้โหกินผักเก่งนะเนี่ยอร่อยเหรอ จะเอาอะไร
อร่อย
เอาอีกโอ้โหเติมด้วยเหรอคะ
อร่อยจ้า
จ้าไหน โอ้โหกินหมดเกลี้ยงเลย แคนจะแข็งแรงกว่าใครอะกินผักหมดจานเลยครับโอ้ใครกินผักเป็นบ้างคะอร่อยไหม นี่น้องพาวบอกอร่อย